เฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยปอเล่นแบบใช้ mod นะคะเฮ้ยวันนี้เนี่ยฉันก็จะมาเป็นน้อง Amai ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อว่า Amai นะคะแล้วฉันก็เป็นหนามหัวใจของยันจังด้วยค่ะแต่ว่าฉันน่ะโดนฆ่าบ่อยแล้วน่ะวันนี้เนี่ยฉันเลยจะมาฆ่าบ้างไง เอ๊ะแล้วทุกคนรู้ไหมว่าฉันน่ะเป็นหัวหน้าชมรมคุกกี้ด้วยนะฉันน่ะนะฝีมือทำขนมเนี่ยอร่อยนะรุ่นพี่อ่ะก็เลยชอบฉันไงแต่เอ๊ะฉันน่ะ โดนฆ่าบ่อยมากเลยอ่ะยันจังอ่ะชอบฆ่าฉันเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้เนี่ยฉันก็จะมาฆ่าบ้างไง วันนี้แหละ ฉันจะได้มาปลดปล่อยแล้ว โอ้ก็ในนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์นะคะเต็มเลยค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยเฮ้ยหม้อ ทุกคน เดี๋ยว นี่คือเราสามารถถือหม้อฆ่าคนได้ด้วยเหรอ จริงดิ เอ้าไม่ได้นี่หว่าปะโถเอ้ยก็นึกว่าเราถือหม้อฆ่าคนได้นะคะไม่ได้นะคะโอเคก็ในนี้เนี่ยจะมีตะหลิวนะคะแล้วก็มีกระทะนะคะเฮ้ยเอ้าหม้อกลิ้ง แล้วก็อันนี้คืออะไรน่ะอู้ มันคือที่นวดแป้งนะคะเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า โอ้ โอเคค่ะเราไปสำรวจกันดีกว่านะคะ สวัสดีทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคน ลองสังเกตบนหัวของสาวๆสิคะเฮ้ยคนนี้คือแบบว่าบนหัวเป็นแพนเค้ก ส่วนคนนี้ก็บนหัวเป็นเอ่มเป็นไก่ปะแล้วก็คนนี้คือเค้กเหรออันนี้คือสเต็กนะคะพิซซ่าเอ่อพุดดิ้งนะคะแล้วก็น้ำปั่นหู อย่าบอกนะว่าแก๊งเธอเนี่ยเป็นแก๊งหัวขนมหวานน่ะ <laughs> เอ้ยเห็นแล้วหิวเลยอ่าแล้ว แก๊งนี้ล่ะเอ่อพอดีว่าพวกผมน่ะเป็นแก๊ง หัวสีน่ะก็แง่ละสิคือทุกคนเนี่ยเป็นผมสีแบบว่าสีม่วงสีแดงสีเขียวสีแบบโอ้โหแสบตามากเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวสวัสดีไลบารุวันนี้เธอมาคนเดียวหรอใช่แล้ววันนี้ฉันมาคนเดียวน่ะโอซานะน่ะไม่ยอมมาโรงเรียนเลยน่ะ อ๋อไม่เป็นไรนะเพราะว่าฉันน่ะจะมาจับคู่กับรุ่นพี่เองอ่า สวัสดีค่ะรุ่นพี่อุ้ยรุ่นพี่คือยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ โอเคค่ะเฮ้ยเอาละสวัสดียันจังเธอพอจะจำฉันได้ไหมเธออะชอบฆ่าฉันตลอดเลยน่ะวันเนี้ยฉันก็จะมาฆ่าเธอบ้างไงยันจังอะไรอ่ะคือเธอใส่ตูดเหรอเมื่อกี้นางใส่ตูดด้วยทุกคนเอาละค่ะก็ข้อหานะคะที่เอ่มยันจังเนี่ยชอบฆ่าเรานะคะวันนี้ Amai ก็จะมาล้างแค้นมันแล้วกันนะคะปกตินะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ย Amai นะคะจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าน่ารักอ่อนหวานนะคือปอชอบนางนะเว้ย ยันจังคนใจร้ายไม่น่าฆ่านางเลยอ่ะเอ่ออันนี้เป็นห้องเปล่าๆนะคะเดี๋ยวปอจะลองขึ้นไปเอ่อชั้นสามดูนะคะไงดูซิ เอ่อชั้นสามไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะอ๋อนี่ไงห้องเรียน เฮ้ยอันนี้คือห้องเรียนของรุ่นพี่ใช่ไหมเฮ้ยเขินจังเลยอ่ะ <laughs> ดูสิเขินแก้มแดงเลย โอเค ก็คือเป็นห้องเปล่าๆนะคะ ไหนดูซิอันนี้คือห้องอะไรเอ่ยไม่มีอะไรเลยนะคะอ๋อ อันนี้เป็นห้องห้องวาดรูปนะคะโอเคเลยโอ้ สวัสดีเธอเป็นใครน่ะ อ๋อฉันเป็น เอ็น พี ซี น่ะเอ่อเธอสนใจจะรับอะไรไปไหมล่ะอะไรเหรอคะก็นี่ไงข้างหลังเนี่ยอู้ อันนี้มันคือที่ปิดแผลนี่นะแล้วก็อันนี้คือไขควง <laughs> เอ๊อุปกรณ์เต็มเลยน่ะเฮ้ย ฉันว่านะฉันเริ่มจะตื่นเต้นแล้วแหละเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ สวัสดีอันนี้มันคือห้องถ่ายรูปเหรอ ใช่แล้ว อืมแต่ฉันไม่อยากถ่ายน่ะฉันไม่ชอบถ่ายรูปเลยเราขึ้นไปดูบนชั้นด่านฟ้ากันดีกว่านะคะว้าวข้างบนเนี่ย บรรยากาศดีจังเลยน่ะ ดูสิที่นี่เนี่ยมีแต่ลูกคุกกี้แล้วก็คัพเค้กเต็มเลย <laughs> เฮ้ยหวัดดีเธอเป็นใครอ่ะโอ้ เป็นอะไรหรออย่าถ่ายฉันนะฉันกำลังมองวิวอยู่น่ะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยเนาะเธอว่าไหมใช่แล้วดีมากเลยดูสิคะว่าข้างบนเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ไหนขอดูหน่อยสิ อุ๊ย ตรงนั้นเหมือนฉันจะเห็นโอกะเลยทุกคนน่าจะเป็นโอกะนะคะ นั่นไงจริงๆด้วยเฮ้ยหวัดดีโอกะแล้วบนหัวเธอคืออะไรหรออ๋อ บนหัวของนางคือมากะลองนะคะโอกะ เธอชอบกินมากะลองเหรอเฮ้ยออกไปเฮ้ยฉันกำลังแอบฟังอยู่น่ะเธอแอบฟังใครอยู่หรอ ก็นี่ไงเห็นไหมคือสองคนนี้เนี่ยกำลังปรึกษาหารือเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเอาละค่ะทุกคนเราจะเลิกใส่ซื่อนะคะฉันเจออะไรก็ไม่รู้ทุกคนนี่ไงเห็นไหม มันคือหนังสือนะคะเอาละค่ะทุกคนเราก็จะมาเริ่มปฏิบัติการนะคะล้างแค้นค่ะทุกคนแต่ว่าอ๋อเดี๋ยวนะนี่มันก็เวลาเข้าเรียนแล้วนี่นาทุกคนกำลังเดินเข้าเรียนกันนะคะ เอ๊ะถ้างั้นเนี่ยฉันก็คงต้องเข้าเรียนบ้างแล้วนะไปทุกคน เราไปเข้าเรียนกันบ้างดีกว่านะครับแล้วก็ค่อยฆ่ายันจัง อ๋อ รู้แล้วค่ะยันจังเนี่ยจะมานั่งแทนที่โอซานะนะคะ สุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้ครอบครองรุ่นพี่สินะแต่ว่า ต่อจากนี้เนี่ยฉันจะไม่ยอมแล้วรุ่นพี่ จะต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นเข้าใจไหมยันจังโอ้ พักเที่ยงแล้วน่ะ เอาละค่ะเราจะไปหาอุปกรณ์นะคะมาติดตัวนะคะ เออเราจะฆ่านางด้วยอะไรดีนะเฮ้ยเดี๋ยว คือปอตลกคนนี้มากเลยอะเนี่ยไอคนเนี้ยไอหัวสเต็กเห็นไหมสเต็กเนื้อเหรอคะเออเราต้องกลับไปที่ห้องอืม ห้องทำเค้กนะคะ อันนี้เป็นห้องพยาบาลเหรอว้าวดีจัง ไปะทุกคน ห้องทำเค้กอยู่ไหนนะ อ้าว สวัสดีค่ะคุณครู อู้อ๋อนี่ไงปอเจอแล้ว แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราจะถือไปเดินตรงๆไม่ได้นะคะจะโดนสงสัยนะคะแล้วก็ต้องแอบถือไปเนาะเออฉันจะฆ่ายันจังด้วยอะไรดีนะ อาจจะเป็น กระทะดีไหมเอ้ยก็น่าสนใจอยู่นะทุกคนนี่ไง หลังจากนี้เนี่ยฉันจะเลิกแอบใส่แล้วค่ะ <laughs> โอ้ ยันจังเธออยู่ไหนนะ ยันจังเธออยู่ที่ไหนนะ ฉันต้องการฆ่าเธอน่ะฉันจะไม่ยอมให้เธอฆ่าฉันอีกแล้วนะยันจัง ฮ่าฮ่า นั่นไง เราเจอนางแล้วค่ะแต่ว่าเราเนี่ยจะรอให้นางเดินมาใกล้ๆนะคะแล้วก็ค่อยลากนางนะคะเข้ามาในห้องนี้ค่ะเฮ้ยมีคนมาพอดีเลยอะ ต้องรอจังหวะดีๆนะคะ ปึ๊บ ปิดประตูแล้วก็ทำการ อื้อ หักคอเลยค่ะ โอ้ สุดยอดเลย ฉันได้ล้างแค้นเธอแล้วยันจัง มานี่แล้ว <laughs> ฉันได้ข่าวว่าเธอเนี่ยชอบฆ่าคนเหรอถ้างั้นเนี่ยเธอก็ลองตายดูบ้างนะ <laughs> คือแบบว่าถ้าตายอุบาทมากเลยทุกคน โอเคค่ะเราจะไปฆ่าคนเพิ่มนะคะเฮ้ย นี่มันแก๊ง นักเลงนี่ฝ่า หวัดดีค่ะแต่ละคนคือแบบเทอุ้ย อ้าว อ้าว ถ้าปอฆ่าเขาล่ะทุกคน มันจะเป็นยังไงคะทุกคน
Huh? Huh?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Run home to mommy before you get hurt.
เฮ้ย เฮ้ยเขาง้างมือเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาง้างมือใส่เราเลยทุกคนเอาดิอยากลอง อะ
You wanna, huh? Quit it!
อะไรทำไม อุ้ย ว้า มาเริ่มใหม่ค่ะเมื่อกี้คือแบบว่าเราโดนตีหัวตายเฉยเลย โหจะบอกว่านักเลงเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นในมอดเนี่ยเราจะทำอะไรพวกนางไม่ได้เลยนะคะโอ้โห เฮ้ยมาเดี๋ยวรอบนี้นะคะปอจะเอาตะหลิวนะคะไปฆ่าคนค่ะทุกคนเออ เอ้ยหวัดดีเธอ นี่แน่โอ้ฉันขอลองอาวุธชิ้นใหม่หน่อยนะโอ้ก็คือว่าเลือดเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะไม่ใช่สีเลือดเลยเนาะเอิ่มเป็นสีคุกกี้อ่ะเออ โอ้ฉันขอโทษนะแต่ว่าฉันน่ะเก็บกดเนอะเราจะไปฆ่า คนต่อไปกันนะครับสวัสดี ฉันขอโทษนะ อืออืออือฉันเก็บกดน่ะอือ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  และตอนนี้เนี่ยสีหน้าของ Amai ก็เปลี่ยนไปนะคะทุกคนดูสิน่ากลัวมากเลยอะ คือเราเนี่ยฆ่าไปแล้วนะคะประมาณสี่ศพนะคะและนี่คือสภาพหลังจากนั้นนะคะโอ้โห Amai เธอเปลี่ยนไปอะ Amai นี่เราเข้ามาเปลี่ยนอาวุธนะคะเป็นชิ้นนี้แทนค่ะมันคือที่นวดขนมปังนะคะ หวัดดีพวกเธอ ปิดประตูแล้วก็ อือ อือ ฉันขอโทษนะฉันเก็บกดมากเลยนะอือ หัวแบะเฮ้ยจะอือเฮ้ย อือ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะวันเนี้ยข้าวตั้งหลายคนแน่ อันดับต่อไปเราจะทำอะไรดีนะ โอ้ รู้แล้ว อันดับต่อไปน่ะเหรอ ฉันน่ะอยากจะไปฆ่าหันศพนะสิ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันเนี่ยอยากจะลองทำมาตั้งนานแล้วน่ะคือนางเองก็เคยโดนฆ่าหันศพเหมือนกันนะคะ part นี้เนี่ยเราก็จะมาทำในสิ่งที่ Amai เนี่ยอยากจะทำคืนบ้างนะคะทุกคน <laughs> โอเค ฉันจะต้องทำการขอเข้าชมรมนี้นะคะ ใช่ค่ะ ฉันขอเข้าชมรม นะคะ ได้เลย โอเค พอเราเข้าชมรมนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเข้าห้องนี้ได้ค่ะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เก็บอาวุธนะคะ หลายๆอย่างเลยค่ะ ดูสิ มียาเบื่อหนูด้วยค่ะ ดูดูดูเฮ้ย ขอเก็บแล้วกันนะ นี่เลย ฉันได้มาแล้วน่ะ มันคือเลื่อยนะคะ ฉันจะไปหาเธอนะ ยันจัง รอฉันก่อนนะ <laughs> คือปอชอบท่าวิ่งนางมากเลยอะดูตุ้งติ้งมากเลยอะ <laughs> เออ ยันจังเธออยู่ไหนนะ อ๋อ เอาล่ะ ฉันเห็นเธอแล้วว่ะ แต่ว่าเราก็จะทำการวิ่งอ้อมไปนะคะ เพื่อ ไม่ให้ใครเห็นว่าเราถืออะไรนะคะ ฉันรอเวลานี้มันเนิ่นนานแล้วน่ะ ยันจัง ปิดประตูก่อนนะ แล้วก็ทำการ อือหลังจากนั้นก็ทำการ หั่นศพเธอ <laughs> และนี่แหละคือฉันอีกมุมหนึ่งไงยันจัง <laughs> โอ้ย โอ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว What the fuck ทุกคนคือเกมบั๊กอะ แล้วคือแบบบั๊กน่ากลัวมากแม่ดูดิ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะคือแบบเกมบั๊กอะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาลองเล่นเป็น Amai นะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยนางก็เป็นแบบว่าเป็นสาวหวานจริงๆนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยปอจะมาเล่นเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน